ดูสิสีแดงแบบนี้แหละ นี่รถคันแรกดิฉันก็รุ่นนี้แหละลูกค้า หล่อมากแดงมากชอบมากเอามาค่ะคันนี้ค่ะสองศูนย์แปดเจ็ด สองศูนย์แปดเจ็ดมาดูคันนี้สี สีสองศูนย์แปดเจ็ดมาดู Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S เกียร์ธรรมดาคันนี้ผลิตและจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะทุกท่านโอเล่มาปัจจุบันนะคะค่าทำการเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเกรดพี่กลับสีมานะคะเชสซีเคาะซ่อมพ่นสีมานะจ๊ะเลขตัวถังมีสนิมหนานะเครื่องยนต์ดัดแปลงสภาพมาไฟโชว์น้ำมันเครื่องรั่วด้วยนะคะ เดินไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับได้หมายน้ำเดินมันเต็มนะทุกคนแต่ราคานี้นะ โอ้โห เอาไปทำอีกนิดนึงก็ตั้งขายได้เลยเดี๋ยวแปดหมื่นเองมา แปดหมื่นแล้วรีบไปเลยแปดหมื่นแปดหมื่นอะไรมาแปดหมื่นสองพันสู้มาแปดหมื่นอะไรสู้ไหมแปดหมื่นแปดหมื่นขายนะแปดหมื่นแปดสองแปดสองแปดสองไปยกมือแปดสองแปดสี่แปดสี่แปดสี่แปดหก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 แปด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 เก้าหมื่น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 มาเก้าสอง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 เก้าสี่เก้าสี่แปดเก้าสองหกเก้าหกเก้าแปดเก้าแปดมาเก้าแปดมาแปดเก้าแปดแสนบาทแสนแสนบาทได้ดิแสนบาทแสนบาทแสนขาวแสนบาทแสนเท่าไหร่นะ แสนสอง เอาอะไรคะใจเย็นๆดูตัวเลขก่อนค่ะ แสนสองที่ลานอะไรแสนสองสองแสนสองมาแสนสองไปต่อสิแสนสี่แสนสี่เพิ่งแพ้วแสนสี่แสนหกดูสีซะก่อนแสนหกแสนหกแสนหกแสนแสนแปดแสนแปดแสนแปดและแสนแปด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 แสนหมดอะไร ลูกพี่แสนสามสองค่ะแสนสามสองมาไปต่อหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสี่อะไรมาละหนึ่งสามหกหนึ่งสามหกหนึ่งสามหกหนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปดแสนสี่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 สองแสนสี่สองแสนสี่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 ขอหน่อยสีก็ทำมาแพงแสนที่หกแสนที่หกกว่าใช้มันแดงขนาดนี้แสนที่หกแสนสี่หกยังไงคะด้านหลังยกมือไหม แสนสี่หกด้านหลังยกมือไหมแสนสี่แปดด้านนี้เสื้อขาวแสนสี่แปดแสนสี่แปดแสนสี่แปดขายแสนห้า แสนห้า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 จะขายแล้วนะ แสนห้าหมื่นบาท แสนห้าหมื่นบาทหมายเลขหนึ่งสามศูนย์สาม